เอาละครับส่วนช่วงนี้ครับผมพาทุกท่านไปกราบขอพรโชคลาภนะครับจากท้าวเวสสุวรรณโนความสูง 5 เมตรที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครครับอันนี้นะครับที่ไปถ้าไปวัดนี้เนี่ยไปกราบหลวงพ่อหายนะครับพระปางเปิดโลกซึ่งท่านอายุเก่าแก่มากกว่า 200 ปีแล้วก็ไปกราบขอพรพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครด้วยวัดน่วมกานนท์ครับเชิญครับ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง 5 เมตร ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลจึงทำให้มีพลังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตาป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์ก็ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนกันแล้วนะคะนอกจากจะได้มากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนกันแล้วคุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า200 ปีค่ะ
แม่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แกเป็นโรคอัมพฤกษ์อยู่ข้างซ้ายอ่อนแรงครับ แล้วแกดูในรายการทีวี แล้วก็โทรมาหาผมว่าลูกแม่ดูรายการนี้เขาบอกหลวงพ่อหายศักดิ์สิทธิ์ใครมาหามากราบไหว้บูชาใครเจ็บจะหาย ผมก็เลยลองมาดูครับ ขอพรจากหลวงพ่อหายนะครับ แล้วก็เอาน้ำมนต์ส่งไปให้แม่ได้ดื่ม แล้วก็ทาในฝั่งที่อ่อนแรง แล้วก็โทรไปถามแกว่าเป็นไงบ้าง แกบอกว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อยากให้ลองมาดูครับ อย่างน้อยเราก็เป็นชาวพุทธนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมก็ลองมากราบไหว้บูชาอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ครับผม
วันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนและได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกที่มีอายุเก่าแก่กว่า200 ปีได้มากราบขอพรพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันนะคะ